หนูเลยเวลาข้ามรถสิบัตรใส่ได้เลย
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะพาไปเล่นน้ำนะ ไปเที่ยวกัน
เย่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  แล้วหันต่อ
ดูบรรยากาศดิครับโคตรร้อน
เขาไปเลยบ่
เขาลังต่อไปแล้วครับผมนู่น ไม่เห็นมีแล้วครับ
ค่อยเผา
ไปไปไป
ไผเบา
งูแล้วงูแล้วงูแล้ว
ไผเบา
นี่ดูสีหน้าคนนะ คนนี้จะไปเล่นน้ำกับเรา
ไอ้บักเดด้าก็ไปมาแล้วเลย
ช่างแม่งชีวิตกูมายุ่ง
เอาไปตีแทน
บอบอเศร้าเศร้าโหดแม่ง รถนะครับกันหลายอยู่
นี่แหละมันลำไยติดคอ
<laughs> ดูดู แอ
มันลำไยติดคอครับผม มาต่อเฮือ ตีเตียง ไปยืนเต็มบอกประตูหัวใหม่เนาะ
ทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อย
แล้วเขายืนอยู่ข้างล่างนี่หนึ่งก็
ช่างแม่งดิชีวิตกู
เนี่ยน้อยยืนมามาอยู่ตรงนี้เออเขาไปตีเตียง มันลำไยติดคอ
แดนเลียน หยุดเพ่ สิ่งไปเลยที่รัก
เออแม่ครับมันหลับว่าเสียวก็ยังเก่าเลย
เบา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 ก่อนเบาก่อน ตอกตัดเนี่ยก่อนตอกตัดเนี่ย ตอก อ่า
อีกระแสมันคืออะไรวะ
สะเทือนดากไอ้
เฮ้ย มึงอย่ามึงอย่าให้กูรถรถกูแลนเกียร์สองเด้อ
อ่า
มึงนั่งไม่ทันเด้อ
แน่ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
บ่ตัดเด้อ
อ๋อลบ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  กดแมง โอ้
เว็บเช็คเว็บเช็ค
เดี๋ยวก็เวฟเซ
เอามันมันมันมีปักโคไง เออแม่กันหูกู
ถ้าเน่านี่ออกก็จะมาเป็น เวฟเซ
เออเอาว่าเทียไทยนี่
สร้างว่า
มั่งออกให้นี่
สร้างว่าสร้างว่าเลยรับรับไป
เออว่าอยากเฮ็ดสิ่งเอามาโหลดเดี๋ยวเฮ็ดให้
ปั้นปั้น งาน ไงเราอยากได้ซูเปอร์เอ็กซ์ เราเราอยากได้ซูเปอร์เอ็กซ์
ขอรอบตานหน่อยครับ เรามาดำนาดูกล้ากันนะ
ไอ้นี่มันทำวะ ไหนใน TikTok อะ
ตรงนี้เขาจะทำบ้านกันแน่นอนดู
อ๋อก็ ครับอะ เดี๋ยวก่อน
ซีซุปซีซุปซีซุปคนตาย ไปซุปแม่ไปซุปแม่ไปตาย
ไปไหนตรงหมอ
เลี้ยว
ขี่รถอะไรวะ รถเต่ารถเต่า
<laughs> มึงก็เดือดดีแหละเตรียมยิกเตรียมยิกเตรียมยิก
เออ
เตรียมยิกไปก่อน
อย่า
เตรียมยิกเตรียมยิก
อยากไปมาก คืออะไรรถเต่า
กูยิกไปก่อนเลย
รถเต่า
พ่อใหญ่นะที่ทั้งหมดกระดาษหาไม่ดี อ่ะคือเรียวนี่
ไปหนีอันไหนอยู่ไปหนีเลี้ยวเขาซอย
คือว่าตรงไปพูดเลยวะ
จะไป พอดทันค้าเดี๋ยวก็เลี้ยว
ไปยิกกี่ผู้ไปยิกกี่ผู้
ไปพูดได้แค่นั้นเลย เฮ้ยชะลอก่อนชะลอก่อน เดี๋ยวที่บอกนะ
คันได้สู
โอ้ย ยิกตายิกตา
ช่างแม่งในชีวิตกูมึงมายุ่งเลย
เฮ้ยใจใจซุปเปอร์เอ็กซ์
มึงก็หลอกซัดใส่กูเลยซะ เสือก เสือกมันเล็กเสือกมันเล็กไอ้เล็ก
เชือก ทักกันสี
เออเอามามัดเล็ก ตามนี้แม่นึไป
ม งมึงก็ตีเตะตีล่ะข้าน้องสิบ่ได้เรียน
ช่างแม่งในชีวิตกูมึงมายุ่งอะไร
อันนี้คือแบบทะเลส่วนตัวของพวกผม ใหญ่ใหญ่ใจเย็นเลย มันสิเป็นคือหน่องไหน
ดูหน้าคนขับนะครับ
เฮ้ยอยากได้ซุปเปอร์แอคชั่น
เดี๋ยวเขาเห็นไหนเอาบอลเถอะ
บัว
อยากเอ้ยแล้วคันนี้จะกลับเป็นซุปเปอร์แอคชั่น
เชี่ยงมันอัดสามบ่ได้อัดสองบ่ได้หรือบาท โค้งสิหัก
ได้ เซ็งเขาได้อยู่ได้สองคน น้ำหนักหามเกินอยู่หาสิบเซ็ง เพราะว่าเซ็ง
ช่างแม่งที่ชีวิตกูมึงมายุ่งอะไร
เซ็งเขาบอกให้น้ำหนักเกินหาสิบ ขันคนสอนเลย คนขับบ่ไปยังมันพออยู่ตรงกลางโค้งไงเลี้ยว
เรามาถึงสระน้ำแล้วจะถึงสระน้ำแล้วนะฮะ
ทะเลส่วนตัวฮะ
ทะเลส่วนตัวของพวกเรา
แม่แม่มาซื้อทะเลส่วนตัววันไหนนี่
มันคือว่าตั้งแต่ฉันมาอยู่เดือนแรกเลยอ่ะ โอ้ อ๋อรถฉันสิเปื่อ อ๋อปูน
ช่างไหม ฮะ
เหยียบปูนอ่ะ มันมียา
แต่แล้วตอนนี้แล้ว แม่เหยียบอีหยังนี่ล่ะแม่
เมื่อคืนเขาเหยียบกบดังแอกกันตัว
กบจะใส่
กบอยู่ด้างไอ้ไปตลาด แอกเลย นี่ถึงสนามของเราแล้ว ถึงทะเลของเราแล้วฮะ
ว้ายหนามันว่า มันว่าว้ายหนา
<laughs>
คือไม่เห็นเช่นก็เลยอยากกิน
ดูหน้าน้องพรหน่อย ดูหน้าน้องพรหน่อย
ไว้หนามแล้วแหละ
ดูดู
ไว้หนาม
ดูดู
ตอนนี้คิดว่าเช่นเลยเพราะมีบางคนคือเขา
นี่เดี๋ยวถอดนี่แล้วออก ถอดนี่ออก
อยากอยากให้เห็น
เปิดบล็อกขึ้นปุ๊บถอดออกหมดเลย
บ่คือบ่คือไปไอ้ดิ